รายการค่ะสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะคะเรามามีผู้แชร์ประสบการณ์กับเราอะค่ะมาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังนะคะขอเชิญแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ
ณัฐกาญจน ชาวนิติกรค่ะ
อ๋อชื่อยาวชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่ออืม
อ้อยค่ะ
อ้อยนะคะ
เรียกพี่อ้อยละกันง่าย
อ่า เรียกอ้อยละกันนะคะจะได้ติดปากจะได้ง่ายจำง่ายๆนะคะคือ่เราตอนก่อนเข้ารายการเนี่ยเราคุยกับคุณอ้อยว่าเป็นยังไงบ้างทานของเราแล้วได้ผลขนาดไหน
ๆใช อืม
นะคะเพราะว่า ที่คุยกันสนิทเนี่ยเพราะเราเป็นแม่ค้าเหมือนกันเมื่อก่อน
อืม
อ่า
แม่หมอนก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันทานแล้วก็ได้ผลก็มาแชร์ประสบการณ์กันตอนนี้น้ำหนักก็ดีขึ้นหุ่นก็
อืม
ใช่ค่ะ
ดีขึ้นนะคะคืออยากทราบว่าตอนระยะแรกที่ทานซันคลาร่าเนี่ยใครซื้อให้
ค่ะ
อ่าต้องบอกอย่างนี้
แฟนซื้อให้ค่ะ
เห็นไหมคะแฟนซื้อให้
คุณแฟนน่ารักมากเลยอ่ะ
แฟนน่ารักมากเลยดูรายการแล้วก็ซื้อไปฝากคนที่บ้าน
คือแบบว่าแปลว่าเป็นคนที่รักภรรยามากๆเลย
ใช่ต้องยอมรับเลยว่ารักภรรยามากๆพอซื้อไปให้ทานเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงตอนแรก
อืม
ก็คือตอนแรกก็ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ว่าพอแฟนพูดให้เรามั่นใจแล้วก็ทานพอทานแล้วมันก็เห็นผลจริงๆอะค่ะ
อืมเห็นผลยังไงคะ
เห็นไหม
คือจากว่าประจำเดือนเราไม่มาค่ะไม่มา4-5
อืม
เดือนคือมาแบบ นิดเดียวนิดเดียวแต่พอทานแล้วมีความรู้สึกว่ามันมาเยอะแล้วก็ตกขาวอะค่ะ ตกขาวจากที่ว่ามันตกขาวพอทานเข้าไปแค่ไม่ถึงแผงอะค่ะ
อ๋อ อืม
ก็หายอะค่ะ
อืม หลายๆท่านเลยที่ดูรายการของเราประจำเดือนบางที มีเคสหนึ่งที่3 ปีไม่มาประจำเดือน
โอ้โห
พอทานซันคลาร่าของเราเข้าไป2กล่องแล้วขับออกมาเป็นก้อนริมๆสีดำเหมือนอ้อยเนี่ยตอนนี้เขามาแต่ว่าเขามานิดเดียวเป็นสีดำๆพอ
ค่ะ
อืม
ทานเข้าไปกล่องขับออกมาเป็นสีแดงแบบรู้สึกเป็นไงคะ
ดีใจ
อา
ดีใจเห็นไหมคะทุกอย่างแบบเรารู้เลยว่าผู้หญิงเราถ้าประจำเดือนไม่มาเนี่ยพวกฝ้าพวกกระจะ
ตา
ใช่ค่ะ
เต็มเลย
มหาเลยนะแล้วผิวเนี่ยจะ
นี่กะอ้อยก็จางไปเยอะ
ตอนแรกๆที่เจอกันแบบฝ้ากระเต็มดำเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมหนูมาเห็นไหมตอนนี้ว่าหน้าใสเด้งเหมือน
อืม อืม หน้าใสเลยค่ะหน้าใสเลยอืม
หนูมาแล้วเห็นไหม เห็นไหมว่าแบบทานแล้วเนี่ยกล่องสองกล่องเราก็จะรู้เลยว่า
เห็นผลค่ะแค่กล่องเดียวก็เริ่มเห็นผล
เห็นกล่องเดียวก็เห็นผลดูหนูมา
อา คือผิวรู้สึกว่าจากที่ไม่มีประจำเดือนเนี่ยผิวมันจะสากๆไหมคะ
ค่ะแล้วมันจะย่นย่นเหมือนกับคนผิวแห้งอะค่ะ
อาตอนนี้ก็ไม่ต้องทาครีมอะไรมากมายแล้วสิใช่ไหม
ค่ะ
ใช่แล้วดูข่าวที่เคยมาเยอะๆแล้วมีกลิ่นตอนนี้มีบ้างไหมคะหรือหมด
คะอืม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
มันไม่อับมันไม่อะไรเลย
อ๋อแล้วเมื่อก่อนนี่มาเป็นสีอะไรอะคะ
ประจำเดือนเหรอคะ
ตกขาวอะค่ะ
ตกค่ะมันเหมือนกับน้ำมูกข้นๆเลยอะค่ะแต่นี่คือไม่มีเลย
อุ๊ย อื้อฮือ
คือประจำเดือนของเราเนี่ยฤดูขาวออกมาถ้าเป็นสีข้นๆขุ่นๆเนี่ยแสดงว่าเยอะละ
ค่ะ
อืม
มันชักเริ่มมีเยอะชักเยอะละต่อไปมันก็จะเป็นคันแล้วก็จะเป็นอย่างอื่นละหนูมา
อา
พ อเริ่มคันตอนนี้ถ้ายังไม่คันคันไหมตอนนั้นยัง
ไม่คันค่ะแต่เพียงแต่ว่ามันออกมาเป็นเหมือนน้ำมูกมูกอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่ากินซันคลาร่าทันไงคะถ้าปล่อยทิ้งไว้คุณพี่เชื่อไหมว่าจะต้องเป็นคันแล้วก็จะมีเชื้อรา
ใช่ คัน แล้วกางเกงในก็จะเป็นปุปุ
เพราะมันกัดไงคะมันกัดเมื่อก่อนมาก็เป็นนะมาก็ว่าเอ๊ะมันเป็นปุๆได้ไงสมัยสาวๆอะค่ะพออย่างนั้นพอรู้จักซันคลาร่าปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องเปลี่ยนกางเกงในบ่อยๆแล้วแหละ
อ้าว อืม ใช
อื่
ใช่
ม
ผู้หญิงเราเนี่ยพอเรามีความมั่นใจว่าเราไม่มีกลิ่นภายในเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกมีความสุข
ใช
ค่ะ
เน่อะใช่ไหม แล้วเป็นไงพอทานไปแล้วเรารู้สึกมีความสุขเราไปแนะนำให้ใครรู้จักมั่งไหมให้ทานซันคลาร่าไหม
ก็จะมีแบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เชื่อแล้วบางทีเราไม่ต้องพูดคือคนเขารู้จักกันทั่วกันอยู่แล้ว
เห็นบอกว่าคุณพี่ขายของ
ใช่ค่ะก็คือ
ขายที่ไหนเอ่ย
ก็แถวสุทธิสารบ้างสนดินแดงอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นยังไงคะตั้งซันคลาร่าโชว์เลยหรือยังไง
คือตอนแรกไม่คิดว่า จะมีผลตอบรับที่ดีแต่พอไปตั้งปุ๊บมีแต่คนรู้จักคือเหมือนกับสินค้าขายด้วยตัวของเขาเอง
อืม เหมือนแบบว่าเราไม่ต้องโฆษณาอะไรเยอะอะใช่ไหมคะ
ใช่ เหมือนกับ สิ่งลูกค้าเข้ามาหาเราเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย
คือสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงด้วยเมื่อก่อนก็เห็นเราทำไมหน้าเป็นฝ้าดำๆเอ๊ะทำไมวันนี้หน้าจะไม่ใสขึ้นเด้งขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
ลูกค้าที่เดินผ่านบ่อยๆก็ต้องเข้ามาสิ
อ่า
คุณพี่กินอะไรใช่ไหมอันนี้มันเป็น่เรื่องอืม
ใช ใช่ไหมแล้วน้ำหนักเมื่อก่อนน้ำหนักเท่าไหร่คะ
ก็จะ70กว่าค่ะ
<laughs> แล้วตอนนี้ล่ะคะ
มันก็จะเริ่มเหลือ69
สมบูรณ์
โอ
แต่คือมัน
อ่า
้
ไม่ได้ลงทีเดียวมันค่อยๆลดเหมือนกับเรากระชับขึ้นนะ
ค่อยๆลด ต้องบอก
อื
ใช่ๆต้องบอกเลยว่าซันคลาร่าบางคนอย่าหวังว่าเดือนหนึ่ง5-6
ม
กิโลอันนั้นน่ากลัวนะคะ
ใช่
ใช่ใช
ของเราจะลดแบบมีสุขภาพ
่
ค่อยๆกระชับค่อยๆกระชับ
ดี ค่อยๆลด่อืม
ใช คือหน้าเราใสขึ้น หุ่นเรากระชับขึ้น ผิวพรรณเราเนียนขึ้น คือเราเป็นแม่ค้าขายของเนี่ยอุ๊ยทำไมสดใสขึ้น
ค่ะ
ทำไมอารมณ์ดีขึ้นจากที่บ้านมา
อืม
เอ๊ะ จากที่บ้านก็อารมณ์ดีขึ้น
หงุดหงิด
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ ทานอะไรคะซันคลาร่าค่ะ
ใช่นั่นไม่ต้องพูดเยอะเลยเพราะเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงของเราเห็นเราทุกวันอย่างเงี้ยพอเราเปลี่ยนแปลงปุ๊บเขาก็ซื้อแล้วว่า
นะ อืม ใช่ เหมือนหนูมาใช่ไหมตอนนี้
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ยอดไปยังไงคะหนูมา
ดีมากเลยตอนนี้มาต้องบอกว่าทำมาไม่กี่เดือนค่าคอม20,000นี่น้ำหมอนมันจะทำงานที่ไหนได้อะ
อืม
ใช
คะ
ใช่
่ใช่คือเราต้องบอกนิดนึงว่าซันคลาร่าเนี่ยทำให้เราร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ทำให้เรามีสุขภาพดีทำให้คนข้างเคียงเรามีสุขภาพดีแล้วยังเป็นธุรกิจที่สุดยอด
อื ม ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
นะ
ขนาดค่าคอมมิชชั่นเราก็มีค่าอะไรอื่นอีกใช่ไหมคะถ้าเราแบ่บว่าตั้งใจทำจริงๆนะ
ใช ใช
ใช่ค่ะ
่
อืม
คือผลตอบรับเนี่ยคือสินค้าตัวของเขาดีอยู่
ขาย
ดี
แล้ว
ด้วยตัวของเขาเองค่ะ
อยู่แล้วใช่ค่ะตรงนี้หลายๆคนบอกเลย
อ่า คือเราตอนนี้เราคุยกับแม่ค้าเนี่ยเรารู้เลยว่าเราเองเป็นแม่ค้าแม่ค้าเขาก็ต้องรู้ว่าผลตอบรับดีเป็นไงคือเราขายของอยู่เนี่ยเขาก็ซื้ออย่างอื่นแต่ว่าเขามาซื้อซันคลาร่าของเราเนี่ยคือได้ความสวยความงามกลับไปละ
อืม
ปรากฏว่าตอนนี้ซันคลาร่าขายดีกว่าของที่เราขายอยู่
กลับไป อ่าเห็นไหมล่ะคะอืม
เห็นไหมคะ ผู้หญิงชอบหนูมา
ผู้หญิงทุกคนอยากสวยค่ะอยากมีสุขภาพดี
อยากสวย อยากให้แฟนรัก
ใช่แล้วตรงเนี้ยต้องบอกเลยว่าเคสนี้น่ารักจริงๆเพราะว่า
อืม
คุณแฟนซื้อให้กินน่ะซื้อให้ทานเองเลยอ่ะ
ใช่ใช่แฟนซื้อให้ทานแล้วพอเราทานแล้วเห็นผลแฟนกระซิบบอกว่าโอ้โหดีขึ้น
อ่าคุณกินแล้วคุณขายได้แล้วนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่คือพอแฟนบอกเป็นยังไงบ้างผลตอบรับที่แฟนบอกมาเป็นยังไงบ้างดื้ออย่างเดียว
อืม
<laughs> พูดไม่ได้หนูมา
ก็
นั่นน่ะสิ
<laughs> พูดไม่ได้
นั่นน่ะสิทุกคนเลยค่ะจะต้องแบบว่ายิ้มอย่างมีความสุข
คือส่วนมากคนที่ทานซันคลาร่าไปสามีจะกลับบ้านทุกวันนะคะ
อ่า
นั่นน่ะสิ
เห็นไหม
มันเหมือนแบบว่ารู้สึกสบายใจอะนะหมอนทุกครั้งที่มาเจอเคสอย่างเงี้ยนะคะที่ว่าสามี่ไม่ค่อยกลับบ้านแต่พอทานปุ๊บพอกลับมาบ้านปุ๊บแล้วไม่อยากออกจากบ้านแล้วสิ
ใช ใช่ใช่คือเราเจอเคสอย่างนี้หลายท่าน
เยอะมากๆเลย
ใช่คือหนึ่งเดือน ที่หนูมาเอาไป ตอบรับที่หนูมาเอาไปขายที่หนูมาเอาไปแนะนำผลตอบรับกลับมานี่เรารู้เลย
รู้เลยเหมือนเราช่วยแบบว่าให้เขารักกันมากขึ้นให้เขามีความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาได้ดีขึ้น
เนอะ ใช่ ใช
ตรงนี้เหมือนเป็นแบบบุญมากๆเลยอะค่ะน้ำหมอน
่ ใช่เรามีความสุขมากเลยนะเหมือนอ้อยเนี่ยแหมพอพูดถึงนะลูกค้าโทรมาบอกโอ้วันนี้อ้อยแฟนกลับบ้านเร็วเรามีความรู้สึกยังไง
ใช่ค่ะ
<chuckles> ดีใจค่ะ
เนอะ ดีใจ
อ่
<chuckles>
อ้อยเอาซันคลาร่าสักสองกล่องคือที่จริงเราขายอย่างอื่นปกติอ้อยขายอะไรอยู่คะ
า
ขายพวกเครื่องประดับค่ะ
อ่าแต่นี่เครื่องประดับเนี่ยมันก็แค่ประดับเน
อืม
<chuckles> เป็นรองไปแล้ว <chuckles>
อะ เป็นรองไปแล้วซันคลาร่าเป็นนำไป
ใช่ใช่ใช่เพราะ
ค่ะ
แล้วอะหนูมา
ว่าจริงๆ ถ้าหากว่ากินซันคลาร่าข้างในดีออกมาข้างนอกสดใสใส่เครื่องประดับก็ยิ่งสวยสิคะ
ค่ะ
ใช่แล้วหุ่นก็ดีขึ้นแบบหน้าตาเราใสขึ้นเครื่องประดับก็เป็นส่วนหนึ่งอะนะ
ใช่ไหมคะอืม เป็นส่วนหนึ่งไปเลยอ่ะอืม
เป็นส่วนหนึ่งไปเลยได้เลยแล้วก็แบบ คือเราไม่รู้จะพูดยังไงอะหนูมาอธิบายไม่ถูก
คือ มันมีความสุขกันทุกเคสที่มาตรงนี้นะคะแล้วบอกว่าคนที่มาแชร์ประสบการณ์กับเราตรงเนี้ยทุกคนทานจริงๆ
ใช่ ใช
ค่ะ
ทานจ่ริงๆแล้วก็เห็นผลจริงๆเลยถึงกล้าที่จะมายืนกับเราคุยกับเราตรงนี้
ใช่ใช่เพราะเราบอกนิดนึงว่าซันคลาร่าของเราเนี่ยประกอบด้วยโปรตีนถั่วเหลืองคาโรเจนจากปลาสารสกัดจากแคลเซียมคาโรเจนจากปลาเราก็รู้แล้วทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้น
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะหนูมา
ทำให้มีแบบว่ายืดหยุ่นนะคะ
ใช่
อ่าเด้งดึงเด้งดึงเนี่ยวัยรุ่นเขาจะรู้จักกันผิวเด้งดึงเป็นยังไง
ใช่ เหมือนหน้าหนูมาเห็นไหม
อืมจริงๆเลย
เนะเหมือนหน้าหนูมาว่าบางคนโทรมาบอกอย่าเอาหน้าเหมือนหนูมาบอกว่าถ้าเหมือนหนูมานะสัก5กล่อง10กล่องเนี่ย
อ่าใช่ต้องเป็นอย่างนั้นใช่ค่ะ
โอเคเลย แล้วก็ทาใช้สบู่เอนไซม์ของเรา
ต้องบอกว่าถ้าอยากเด้งดึงอย่างนุมาเนี่ยนะคะคู่ซีผิวสวยค่ะซันคลาร่ากับซันพาวเดอร์คู่กันนะคะตามด้วยสบู่ซันดีนี่รับประกันเลยนะหมอนเป็นอย่างนุมาไม่ยากจริง
อืม แล้วอ้อยล่ะคะเหมือนกันไหม
ค่ะอ้อยก็ทำทั้งชุดอะค่ะ
ๆอ่าเป็นยังไงล่ะ
แล้ว <chuckles>
เห็นไหมคะทุกคนที่เราแนะนำเนี่ยเราจะแนะนำทั้งชุดเลยก่อนทานซันคลาร่านะให้ทานดีท็อกก่อนนะคะล้างลำไส้เราให้สะอาดนะคะแล้วเราก็ทานซันคลาร่าตามผลซันคลาร่าของเราจะเห็นผลและชัดเจน
อืม ค่ะ ค่ะ
พอการหมุนเวียนของเลือดเราดีขึ้นผิวพรรณเราดีขึ้นเราใช้สบู่นะคะ
ใช่
ซันดีของเราก้อนละ140บาท
อืม ใช้เป็นเดือนค่ะน้ำหมอน
ใช้เป็นเดือนเครื่องสำอางเป็นหมื่นสองหมื่นนี่แพงมาก
โอ้โหบางคนยอมทุ่มซื้ออืม
ใช่ไหมคะแต่เราใช้สบู่ของเราเนี่ยโอ้โหสุดยอด
140 บาทคุ้มจริงๆเลย
คุ้มจริง
แล้วก็อย่างบางคนที่แบบอยากจะเสริมให้เร็วนิดนึงอะนะคะ
ๆอืม
ตัวนี้เลยค่ะโคโรฟิล
ใช่
ทานไปหนึ่งขวดจะสังเกตเลยว่าหน้ามีเลือดฝาดมากขึ้น
ใช่เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเกี่ยวกับเลือดจางนะคะคนที่เป็นบำรุงเลือดคนที่ปวดข้อปวดกระดูกเป็นไขข้อ
บำรุงเลือด อืม ค่ะ
ทานได้เลย
ทานได้เลยดีมากๆสำหรับคนแก่ๆนะคะ
ใช่คนที่ผ่าตัดใหม่ๆหนูมาจำแม่นเลยของ
อันนี้ดีสิคะ ค่ะแผลหายเร็วตัวเนี้ยต้องบอกว่าเห็นชัด100%เลย
ใช่ ใช่เห็นชัดเลยเพราะว่าเรารู้เลยว่าเราทานเข้าไปเนี่ยดีมาก
อืม
แหมเราคุยกันเฉพาะสาวๆอีกละ
ผู้ชายงอนทุกทีเลย
ผู้ชาย งอนทุกทีเลยนะคะดูรายการทำไมไม่พูดถึง
ค่ะ
Sun Express ของเรา
อ่าเดี๋ยววันหลังอาจจะมีคนมาแชร์
คุณอ้อยบอกว่า Sun Express เดี๋ยวต้องให้แฟนคุณอ้อยมาแชร์ว่า Sun Express เป็นยังไง
มาแชร์มั่งว่าเป็นยังไงใช่ไหมคะ
เพราะว่า Sun Express เนี่ยสำหรับคุณผู้ชายโดยตรงเลยที่มีปัญหาเกี่ยวกับหย่อนสมรรถภาพทางเพศ
อืม ค่ะทำไมต้องพูดเบาคะน้ำหมอน
คน เกรงใจค่ะเกรงใจคนที่กั้นปัสสาวะไม่อยู่คนที่รู้ว่าจะเป็นต่อมลูกหมากนะคะ
<laughs> เกรงใจนะคะ อืม
อันนี้คนที่เป็นเบาหวานไขมันความดันทำยังไงมันก็ไม่เตะปี้ไม่ดังอะหนูมา
ใช่แล้วคือบางคนเนี่ยไปทานไวอาก้าหรืออะไรอย่างเงี้ยอันตรายเพราะว่าบางคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะคะโรคประจำตัวอยู่แล้วอะยาอย่างนั้นไม่สมควรทาน
เนอะ อันตราย ใช่อันนี้เป็นสมุนไพร
นะคะ ตรงเนี้ยโอเคเลย
เป็นประกอบด้วยกระชายดำตัวโสมบำรุงร่างกายของเราให้แข็งแรง
อ๋อ กระชายดำเนี่ยเหมาะกับเพศชายจริงๆเพราะเขาช่วยตรงจุดอยู่แล้ว
ใช่70ก็ทานได้
อืม
มี72โทรมาบอกว่าจะทาน2เม็ดก่อนนอนบอกเบาๆทีละเม็ดเถอะ
นั่นน่ะสิ เขาจะเร่งแต่อย่าเร่งเลยเอามาเป็น step step ไป
ใช่ ใช่ทานเม็ดเดียวก่อนนอน
ค่ะ
วันละเม็ดละเม็ดก่อนนอนอย่าเพิ่งสองแบบโอ้ยมันใช้ไม่ได้มานานแล้วว่าคุณสมรอยาก
อืม อ่าเนอะแต่มันก็ต้องให้เวลามันหน่อยมันไม่ใช่ไม่ได้มาปีนึงอะเราก็ต้องใช้เวลากับมันเหมือนกันนะคะ
ก็ ใช่ทีละเม็ดทีละเม็ดนะคะทานวันละเม็ดเดียวนะคะอันนี้ได้ผลแน่นอนเลย
ค่ะ อืม
แม่เรามีความสุข
ค่ะ
เวลาก็ใกล้จะหมดอีกแล
ทุกครั้งที่มีค้วามสุขเวลาจะหมดเร็วทุกทีงั้นก็ต้องให้พี่อ้อยฝากอะไรถึงคนทางบ้านหน่อยค่ะ
ว ใช่เราให้ อ่า ใช่ค่ะ
ก็ อยากจะฝากสินค้าซันคลาร่านะคะในเครือซันคลาร่าทุกทุกอย่างเลยว่าดีจริงๆแล้วก็เป็นสมุนไพรไม่อันตรายค่ะ
ใช่เป็นสมุนไพร100% เลยเราทานควบคู่กับยาโรงพยาบาลได้เป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยาถึงเวลาเราไปเช็คร่างกายตรวจร่างกายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปีละ1ครั้ง
ค่ะ
หนูมาเนอะเราไม่อยากลา
อืม แล้วเราใช่ทุกทีเลยถ้ายังไงก็เดี๋ยวพบกันทุกเคสอยู่แล้วนะคะต้องรอชมดูนะคะว่าเคสไหนจะตรงกับท่านผู้ชมหรือเปล่า
ค่ะ ใช
นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่อ้อยมากเลยนะคะ
่ค่ะ
ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะดีค่ะ
ค่ะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะในโอกาสหน้าเวลาเดียวกันนี้นะคะในรายการของเราตรงนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นุมาและน้ำหมอนนะคะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนต้องกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีวิธีเลือกซื้อสินค้าของแท้จากซันคลาร่ามาให้ท่านได้พิจารณาสำหรับภาพแรกนี้เลยครับเป็นภาพเปรียบเทียบกันระหว่างของปลอมกับของแท้ที่ทำมารุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับของปลอมทางด้านซ้ายมือจะมีลายวงกลมเต็มกล่องทั้งหน้า ของแท้ครับต้องมีรูปโฮโลแกรม3มิติลายวงกลม เฉพาะที่ตัวผู้หญิงลายการ์ตูนแล้วก็เส้นโค้งที่อยู่ด้านล่างตรงบริเวณผีเสื้อสำหรับภาพที่2ครับเห็นชัดเจนมากสำหรับของแท้ครับมีรูปลายโฮโลแกรม3มิติเป็นวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงแล้วก็ลายเส้นที่อยู่ด้านล่างส่วนของปลอมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันมีเต็มกล่องเลยทีนี้เราลองไปชมภาพด้านหลังกล่องกันบ้างของแท้จะมีรูปลายโฮโลแกรมทางด้านขวาที่ไม่เกินขอบสีส้มแต่ของปลอมครับจะมีกรอบวงกลมที่ไม่ชัดเจนแต่เลยไปจนถึงกรอบสีส้มถึงด้านนอกด้วยอันนี้คือของปลอม 100% เลยสำหรับภาพต่อไปครับนี่ครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาแล้วของแท้ครับจะต้องมีซองสีทองประทับโลโก้ซันคลาร่าและแผงใส่แคปซูลด้านในด้านหลังก็เป็นสีทองประทับซันคลาร่าด้วยลองไปดูกันเลยครับซองสีทองเมื่อดึงออกมาแล้วครับจะต้องมี2แผงด้านหลังของแผงที่ใส่แคปซูลนั้นเป็นสีทองเช่นเดียวกันประทับโลโก้ซันคลาร่าทีนี้ไปดูของแท้แบบภาพชัดเจนนี่คือภาพของแท้แน่นอน 100% แต่ถ้าหากท่านอยากไว้ใจได้แน่นอนครับกล่องด้านข้างมีโลโก้คำว่าซันคลาร่าแล้วก็ต้องมีเลขรหัสสมาชิกอาจจะเป็นเลข5หลักหรือ6หลักตรงนี้รับรองได้เลยว่ายิงด้วยเลเซอร์เป็นของแท้แน่นอน 100% เพียงเท่านี้ครับท่านก็จะได้มีโอกาสทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆให้กับร่างกายรับรองได้ว่าเป็นของแท้แน่นอน 100% ด้วยความปรารถนาดีจากผลิตภัณฑ์ซันคลาร่าครับ